ท่านผู้ชมครับก่อนที่ผมจะไปต่อผมขออนุญาตอ่านคำพิพากษาส่วนที่สำคัญที่สุดซึ่งคำพิพากษานี้พิพากษาวันที่ 27 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2562 ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง นะครับ กุญแจสำคัญคำพิพากษาที่สรุปตอนท้ายพูดอย่างนี้ฮะท่านพิพากษาท่านเขียนคำพิพากษาอย่างนี้นะ จากนี้ไปเป็นคำข้อความของคำพิพากษา นายสกุลธรจ่ายเงินรวม3งวดจำนวนเงินรวมทั้งสิ้น20 ล้านบาทให้แก่จำเลยทั้งสองรับไว้สำหรับตนเองเพื่อเป็นการตอบแทนในการที่จำเลยทั้งสองจะร่วมกันไปดำเนินการติดต่อประสานงานท่านผู้ชมครับและนำเงินส่วนหนึ่งไปมอบให้กับรองผู้อำนวยการสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เพื่อประโยชน์ในการได้รับการจัดสรรที่ดินย่านชิดลมท่านผู้ชมครับ นี่คือการให้ เพราะถ้าไม่มีการให้แล้วเนี่ย จำเลยสองคนก็จะไม่มีการรับก็จะไม่มีการนำเอาเงินไปให้ถึงแม้ว่าเจตนานั้น จะเอามาหลอกแต่วัตถุประสงค์ก็คือการให้เพื่อไปติดสินบนรองผู้อำนวยการทรัพย์สินเพื่อประโยชน์ในการได้รับการจัดสรรที่ดินย่านชิดลมท่านผู้ชมครับนี่คือคำพิพากษานะฮะ คุณสกุลธรเนี่ย ได้แถลงการออกมา ว่าจ่ายค่านายหน้าถูกต้อง นะฮะยืนยัน รู้จักนายหน้าผ่านอนุนนี้คำพูดคำแถลงส่วนหนึ่งบอกว่า ในกรณีนี้ผมไม่ได้ไปวิ่งหาที่ดินแต่แรกแต่เป็นนายหน้าเข้ามาเสนอที่ดินให้ข้าพเจ้าคือ เป็นคำแถลงการซึ่งพิมพ์สับสนมากเดี๋ยวมีทั้งผมเดี๋ยวมีทั้งข้าพเจ้าโดยผมไม่ได้เป็นผู้มอบหมายให้นายหน้าไปจัดหาเมื่อผมพิจารณาแล้วเห็นว่ามีความคุ้มค่าในเชิงธุรกิจจึงได้มีการดำเนินขบวนการต่อท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยก็คงจะเคยเข้าใจเรื่องระบบนายหน้า ผมวิ่งเต้นขายที่ดินให้ท่านผู้ชมแปลงหนึ่งตกลงกันว่าค่านายหน้า 3% ถามว่า นายหน้าเนี่ย 3% เนี่ยจะจ่ายผมตอนไหนตอนที่ที่ดินแปลงนั้นอยู่ในมือคนซื้อคนขายได้เงินมาก็มาจ่ายผม 3% จะเป็นระบบสากลหรือระบบเท่าแก่หรือระบบอะไรก็ตามเป็นระบบแบบนี้ทั้งสิ้นนะฮะสำหรับฝรั่งแล้วเขามีสัญญาเขาเรียกว่า consultancy fee ค่าที่ปรึกษาซึ่งค่าที่ปรึกษานั้นจะจ่ายก็ต่อเมื่อจบงานแล้วถึงจะจ่ายค่าที่ปรึกษานอกจากเป็นบริษัทรับจ้างปรึกษาอย่างมืออาชีพที่ต้องจ่ายรายเดือนอย่างเช่น Price Waterhouse Baker McKenzie Peat Marwick ตั้งเป็นที่ปรึกษาทางฝ่ายบัญชีหรือสำนักงานกฎหมาย Baker McKenzie มารับเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับบริษัทบริษัทหนึ่งโดยมีข้อตกลงว่าต้องจ่ายค่าบริการขั้นต่ำเดือนละ 200,000 บาท 300,000 บาท 400,000 บาท 500,000 บาทเขาก็จ่ายไปทุกเดือนนอกจากนั้นแล้วก็จะมีข้อผูกมัดในสัญญาอีกว่าแต่หากมีคดีอะไรขึ้นมาก็ต้องจ่ายเพิ่มตามค่าใช้จ่ายของคดีความนั้นนั่นคือ consultancy fee แต่ค่านายหน้าไม่มีค่านายหน้าจะจ่ายก็ต่อเมื่องานจบแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่คุณสกุลธรว่าจ่ายเงินรวม3งวด20 ล้านให้กับจำเลยที่2รับไว้สำหรับตนเองเพื่อเป็นการตอบแทนนะฮะอันนี้คือคำพูดของศาลนะฮะท่านผู้ชมครับ มีใครเขาจ่ายค่านายหน้าล่วงหน้า ไม่มีนี่คือข้อบกพร่องช่องโหว่และคุณสกุลธรไม่รู้เลยว่าในทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นั้นการประมูลนั้นเขาต้องใช้ e-bidding แล้วคุณเข้าไปยื่นเรื่องโดยที่ไม่มีการประมูลคุณก็ต้องรู้อยู่สิฮะใช่ไหมท่านผู้ชม ว่างานนี้ผิดปกติทำไมคุณต้องจ่ายล่ะจ่ายเพื่อไม่ให้มีการประมูลเพื่อให้ยื่นเรื่องเข้าไปแล้วก็ให้คณะกรรมการยอมรับตามคำหลอกลวงของไอ้คนที่ให้มาท่านผู้ชมครับตลอดช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยคุณสกุลธรอธิบายความเอาตัวอย่างให้ดูนะฮะว่าเขาเคยทำโครงการอย่างนี้แล้วทำโปรเจกต์อย่างนี้ แล้วคุณสกุลธรไม่เคยรู้เลยเหรอตอนที่เขาเอาจดหมาย ปลอมมาจากสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยมันมีเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างอยู่ตลอดให้ติดต่อใครคุณสกุลธรจะต้องเสียเงินตั้ง20 ล้านบาทแล้วผมรู้ว่าสกุลจึงรุ่งเรืองกิจโดยเฉพาะยิ่งคุณสมพรจึงรุ่งเรืองกิจนั้น เป็นคนที่ระมัดระวังค่าใช้จ่ายมาก เรียกว่าทะเลเรียกพี่กันแล้วกันท่านผู้ชม และจะไม่สงสัยด้วยว่าไอ้ลูกแล้วจ่ายไปทำไม20 ล้านบาท15ไหนลองโทรไปดูซิว่าของจริงหรือเปล่าไม่ได้สนใจอะไรเลยเพราะแล้วประเด็นหลักก็คือว่าการจ่ายค่านายหน้าปกติเขาจ่ายกันตอนไหนอะตอนทำสัญญาหรือทำธุรกรรมสำเร็จแล้วนี่คุณสกุลธรอ้างบอกว่าจ่ายไป20 ล้านบาทแต่ไม่ได้อะไรเลยอ้างแต่เพียงว่าหลงเชื่อเพราะได้รับเอกสารปลอมจากนายประสิทธิ์และนายสุรกิจเป็นไปได้หรือไง ท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้นี่นะ มันน่าสนใจอย่าง เดี๋ยวจะให้ดู คุณสกุลธรออกแถลงการระบุอย่างนี้นะท่านผู้ชมข้าพเจ้าเป็นผู้เสียหายจากเหตุการณ์นี้และขอยืนยันในความบริสุทธิ์ทั้งนี้ข้าพเจ้าขอชี้แจงเพิ่มเติมว่าจากข่าวที่สังคมได้รับนั้นเป็นเพียงคำกล่าวอ้างบุคคลอื่นซึ่งโดยความเป็นจริงแล้วกรณีนี้ข้าพเจ้าเป็นผู้เสียหายจากการปลอมแปลงเอกสารท่านผู้ชมครับ ผมคิดว่าพวกเราเนี่ย ไม่ได้พูดเป็นคำกล่าวอ้างของบุคคลอื่นแต่ที่ผมพูดเนี่ยเป็นคำพิพากษา ท่านผู้ชม ผมพูดเป็นคำพิพากษาที่พูดชัดเจนว่าทวนอีกทีนะท่านผู้ชมนายสกุลธรจ่ายเงินรวม3งวดจำนวนเงินรวมทั้งสิ้น20ล้านบาทให้แก่จำเลยทั้งสองรับไว้สำหรับตนเองเพื่อเป็นการตอบแทนในการที่จำเลยทั้งสองจะร่วมกันไปดำเนินการติดต่อประสานงานและนำเงินส่วนหนึ่งไปมอบให้รองผู้อำนวยการสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เพื่อประโยชน์ในการรับการจัดสรรที่ดินย่านชิดลมจริงๆแล้วมันมี เหตุการณ์ปรากฏการณ์ที่ผมเรียกว่าธรรมชาติมันน่าจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเนื้อหามีเท่าที่คุณสกุลธรออกแถลงการผมจะตั้งข้อสังเกตว่าตามธรรมชาติแล้วเมื่อคนถูกกล่าวหา หากบริสุทธิ์ใจและมีหลักฐานอยู่ในมือครบอย่างที่อ้างว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าได้ชี้แจงนั้นได้ถูกปรากฏอยู่ในเอกสารสำนวนสอบสวนตั้งแต่แรกคุณสกุลธรหน้าที่ออกมาตั้งโต๊ะแถลงที่สำคัญต้องเปิดให้สื่อมวลชนซักถามด้วยเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนี่คุณสกุลธรออกแถลงการเป็นตัวหนังสือ หลังจากที่เรื่องนี้เขาเปิดเผยกันมาในช่วงปลายพฤศจิกายน 2563 เกือบ3สัปดาห์คุณนั่งอมสากกระเบือไว้หรือคุณกำลังคิดว่าจะต้องเตรียมหลักฐานอะไรไว้บ้าง หรือจะต้องหาคำตอบ ที่ดูไม่มีช่องโหว่แล้วคุณก็เลยออกแถลงการแล้วคุณก็ไม่ให้เขาสัมภาษณ์ด้วยให้เขาซักต่อหน้าคุณคุณแค่ร่อนแถลงการออกไป มันมีบุคคลสองท่านที่ผมอยากจะมาพูดถึงในวันนี้ ทั้งสองท่านน่าจะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องกฎหมายท่านหนึ่งคือท่านพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค ท่านเป็นอดีตผู้พิพากษานะฮะและท่านก็มาเล่นการเมืองอีกท่านหนึ่งคือ ท่านอัยการปรเมศวร์อินทรชุมชน ท่านผู้ชมตามผมมาดีๆแล้วฟังความเห็นของสองท่านนี้ ท่านพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคให้สัมภาษณ์โทรทัศน์ Nation TV ช่อง 22 ในเรื่องนี้ท่านพูดว่าถ้าดูในคำพิพากษามีการเอ่ยชื่อของคนที่กำลังเป็นข่าวว่าคนนี้ คือนายสกุลธร ท่านไม่ได้เอ่ยชื่อนะฮะแต่ผมระบุเอง เป็นคนที่ตกลงให้สองคนเป็นคนเรียกหรือรับจากคนคนนี้ เรียกสินบนรับสินบนจากคนนี้ เพื่อจะไปกระทำผิดท่านพีระพันธุ์บอกว่าประเด็นนี้ต่างหากที่ศาลลงโทษแล้วท่านพีระพันธุ์บอกว่าที่ศาลลงโทษเพราะว่ามีคนคนหนึ่งเป็นคนให้ ถึงทำให้องค์ประกอบความผิดของคนสองคนสมบูรณ์ที่ทำให้ศาลลงโทษได้ท่านพีระพันธุ์ตอบต่อมาว่าแล้วคนที่ผิดไหมคนที่ให้ท่านพีระพันธุ์ตั้งคำถามว่าถ้าสองคนนี้ไม่ได้รับผลประโยชน์คือจำเลยที่ติดคุกไปแล้วถ้าสองคนนี้ไม่ได้รับผลประโยชน์สองคนนี้จะไปกระทำความผิดไหม ซึ่งท่านพีระพันธ์บอกถ้าดูจากคำพิพากษาว่ามีการรับเงินมาเพื่อตัวเองจะได้ไปทำงานเอาเงินไปเจรจากับผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานเพื่อจะได้กระทำความผิดเพราะฉะนั้นแสดงว่าต้องมีการก่อให้กระทำความผิดเกิดขึ้นตรงนี้แหละเป็นความผิดฐานเป็นผู้ใช้ท่านพีระพันธ์บอกว่าทีนี้การกระทำความผิดอาญาหลักง่ายๆจะผิดต่อเมื่อเจตนาท่านชี้เรื่องเจตนา เจตนาคืออะไรตามกฎหมาย เจตนาคือคิดว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราตัดสินใจว่าเราจะทำตามที่คิดพอตัดสินใจเสร็จก็ทำตามนั้นสรุป3อย่างคือคิดตัดสินใจ ลงมือกระทำแล้วท่านพีระพันธ์พูดต่อว่า ถ้าดูในคำพิพากษาเขาบอกว่ามีการเจรจาขอผลประโยชน์กลุ่มที่ให้คือคุณสกุลธร ก็คิดแล้วว่าให้แล้วตนเองจะได้ผลประโยชน์ตัดสินใจให้ไป เมื่อให้ไปจริงๆแล้วจำนวนหนึ่ง อันนี้คือเจตนากระทำความผิดแล้ว ท่านผู้การกองปราบครับเฉพาะตรงนี้เนี่ยท่านดำเนินคดีได้แล้วท่านแทบไม่จำเป็นจะต้องสืบพยานอะไรมากมายจนเกินไปหรือว่าดึงเรื่องให้มันช้าๆเหมือนอย่างที่ชาวบ้านเขาตั้งข้อสงสัยว่าท่านดึงเรื่องมาตั้ง2 ปีกว่าแล้วท่านผู้ชมครับท่านพีระพันธ์ท่านน่ารักมากท่านอธิบายทางหลักกฎหมายท่านบอกว่ากรณีที่อ้างว่าได้ถูกหลอกเพราะจำเลย2คนทำเอกสารปลอม ท่านพีระพันธ์ตอบว่าคนที่ไม่ได้มองในแง่มุมกฎหมายแต่มองในแง่ความรู้สึกก็พูดได้ทั้งนั้นแหละ คือใช้ความรู้สึกพูดแล้วพูดได้นะแต่ในแง่กฎหมายท่านพีระพันธ์บอกต้องไปดูเจตนาท่านยกตัวอย่างว่าสมมุติว่ามีโจรถูกหลอกให้ขึ้นผิดบ้าน ขึ้นปล้นผิดบ้านแล้วบอกว่าผมไม่ผิดเพราะผมถูกหลอกให้มาผิดบ้าน ท่านผู้ชมเข้าใจยังฮะ ท่านพีระพันธ์บอกว่าเรื่องนี้เนี่ย คำพิพากษาเขียนไว้หมดแล้วอยู่ในคำพิพากษาของส่วนหนึ่ง ต้องไปดูในสำนวนเก่าของตำรวจชั้นสอบสวนว่าอย่างไร แต่ต้องมีข้อมูลบางส่วนไม่เช่นนั้นจะยื่นฟ้องไม่ได้ ข้อมูลบางส่วนที่ผมบอกไงเส้นทางการเดินของเงินตั้งแต่แรก ทำไมกองปราบถึงไม่ส่งให้กับสำนักงานป้องกันปราบปรามการฟอกเงินปปง.ไม่ส่งเลยตั้งแต่มีเรื่องแรกถ้ามีเรื่องแรกส่งไปเรื่องก็เรียบร้อยแล้ว ท่านพีระพันธ์บอกว่ามาตรา 143 ถ้าไม่มีคนให้ ไม่มีการเรียกก็ไม่มีความผิดอยู่แล้วแต่ถ้าศาลตัดสินว่าผิด ก็แสดงว่าต้องมีการเรียกการให้ประเด็นคือใครเป็นคนให้ และคนเรียกสินบนก็ถูกจำคุกไปแล้วท่านพีระพันธ์ถามต่อว่าแล้วใครให้ล่ะ ท่านบอกต่อนะฮะว่าตามหลักกฎหมายเขาดูอะไรเขาดูว่าคุณคิดคุณให้ไหมและตัดสินใจจะให้ไหม เมื่อตัดสินใจแล้วคุณให้หรือเปล่า ในคำพิพากษาเขียนว่าชัดเจนแล้วว่าก็ให้ไปแล้วตั้ง3ครั้ง5ล้าน10ล้าน5ล้าน ท่านพีระพันธ์ก็ตอบนะคุณสกุลธรอาจจะมีความผิด2มาตราคือมาตรา143และมาตรา84มาตรา84ถือเป็นความผิดฐานผู้ใช้ให้กระทำความผิดผู้ใช้คือคนที่ไปก่อหรือมีส่วนร่วมทำให้เขาเกิดการกระทำการผิดประเด็นคือถ้าไม่มีการให้ เขาจะทำไหมก็ถ้าไม่มีเงินตรงนี้ไม่มีผลประโยชน์นี้เขาก็ไม่ให้ไม่ไปทำอันนี้คือมาตรา143มันเกิดไม่ได้ แต่ความผิดตามมาตรา143เกิดขึ้นได้แปลว่าเขาตกลงตามที่รับว่าจะโดนหลอกหรือไม่คือให้ผลประโยชน์เขาไปเพื่อให้เขาดำเนินการเจรจาเพื่อให้ได้ตนเองได้มาและเขาก็ปลอมโน่นปลอมนี่ออกมาด้วยนี่คือมาตรา143และมาตรา84ท่านพีระพันธ์ตอบต่อนะฮะ กรณีอัยการแถลงว่าคดีนี้ไม่ใช่การปัดตกแต่การเอาผิดคนให้สินบนไม่ได้มีอยู่ในสำนวนตั้งแต่แรกท่านพีระพันธ์ตอบบอกว่าท่านก็พูดถูกส่วนหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าท่านเห็นว่าน่าจะมาพร้อมกันท่านก็แจ้งไปได้ก็สามารถถามว่าเอ๊ะทำไมอีกคนหนึ่งไม่มาซึ่ง อัยการแถลงแล้วว่าถามแล้วว่าทำไมอีกคนไม่มาแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เขียนเป็นหลักฐานในมือในสำนวนสอบสวนแล้วว่าอีกคนจะแยกทำเป็นอีกคดีหนึ่งท่านผู้การกองปราบครับนี่คือตัวการที่เล่นงานท่านได้นะครับในกรณีที่ท่าน157ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ปี60ท่านพีระพันธ์พูดต่อนะฮะถ้าผมมองในแง่กฎหมายสำนวนฟ้องที่2มีน้ำหนักมากขึ้นแล้วเพราะสำนวนที่1มีคำพิพากษาของศาลมายืนยัน ท่านพีระพันธ์พูดว่าถ้าคำพิพากษาของศาลใช้ไม่ได้ และจะไปลงโทษจำคุกคนสองคนได้ไง นึกออกไหม ถ้าข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานในคำพิพากษานั้นฟังไม่ได้โต้แย้งไม่ได้ก็ตัดสินผิดสิ ท่านผู้ชมครับ นี่คือคำพูดของ ท่านพีระพันธ์สาลีรัฐวิภาคซึ่งเป็นอดีตผู้พิพากษาอีกท่านหนึ่งคือท่านอัยการปรเมศวร์อินทรชุมนุม เพื่อเตือนความจำท่านผู้ชมนิดหนึ่ง ท่านอัยการปรเมศวร์นั้นเป็นคนที่ชอบออกแสดงความคิดเห็นบน Facebook ของท่านในหลายๆเรื่อง และท่านก็เป็นหนึ่งใน7คณะทำงานอัยการสูงสุดตรวจสอบการสั่งไม่ฟ้องคดีบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาที่เสพโคเคนและขับรถตำรวจเสียชีวิตและท่านก็ออกมาปกป้องท่านรองอดีตรองอัยการสูงสุดท่านเนตรวันนั้นช่วงนั้นก็เป็นเรื่องที่ฮือฮาพอสมควรนะฮะวันนี้ท่านปรเมศวร์อินทรชุมนุมเป็นผู้ตรวจการอัยการเป็นที่ปรึกษาโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด วันนี้ท่านมาอีกแล้วท่านออกความเห็นเชิงกฎหมายเกี่ยวกับคนจ่ายเงินสินบนผ่าน Facebook ของตัวเองท่านพูดอย่างนี้ท่านอุตส่าห์ยกคำพิพากษาฎีกา 335/2563 2563 ที่เกี่ยวกับการจ่ายสินบนก็คือบอกว่ามีคนจ่ายเงินให้เพราะถูกเจ้าพนักงานหลอกลวงว่าสามารถช่วยเหลือฝากเข้าทำงานรับราชการได้หรือรับงานของราชการได้อันเป็นความเท็จทั้งที่ความจริงแล้วเขาไม่สามารถช่วยเหลือฝากเข้าทำงานรับราชการหรือรับงานของราชการตามที่กล่าวอ้าง และโดยการหลอกลวงของเขาเป็นเหตุให้คนจ่ายเงินหลงเชื่อว่าเป็นความจริง มอบเงินให้เขาไปดำเนินการที่เขากล่าวอ้างถือว่าคนจ่ายเงินได้รับความเสียหายเป็นพิเศษจึงเป็นผู้เสียหายมีอำนาจฟ้องคดีในข้อหาฉ้อโกงได้เพราะคนจ่ายเงินมอบเงินให้เขาไปนั้นล้วนเกิดขึ้นเพราะถูกเขาหลอกลวงถือไม่ได้ว่าจ่ายเงินคนจ่ายเงินเป็นผู้ก่อให้เขากระทำความผิดคนจ่ายเงินจึงเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยมีสิทธิ์ร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีแก่ผู้หลอกลวงในความผิดฐานฉ้อโกงได้ส่วนคนจ่ายเงินจะมีความผิดฐานให้สินบนเจ้าพนักงานตามปอาญามาตรา 144 หรือไม่ท่านอัยการปรเมศพูดต่อว่าในส่วนตัวเห็นว่าเมื่อคนจ่ายเงินถูกหลอกให้หลงเชื่อก็น่าจะมีความผิดฐานให้สินบนเจ้าพนักงานท่านผู้ชมครับเอามาตรงนี้ก่อน งานนี้นี่แก้ต่างให้กับคุณสกุลธรเต็มๆเลยผมมอง หน้าคุณสกุลธรวันนี้และจากปากของท่านอัยการปรเมศเนี่ยหน้าคล้ายๆบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาเข้าไปทุกทีท่านอัยการทั้งหลายครับ ท่านอัยการก็ทำดีมาแล้วนะฮะ อุตส่าห์บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยได้ถามพนักงานสอบสวนแล้วว่าทำไมไม่ส่ง นายสกุลธรฟ้องด้วยพนักงานสอบสวนเขาแทงลงไปในสำนวนบอกว่ากำลังแยก ออกมาเพื่อเป็นอีกคดีหนึ่งแต่ท่านปรเมศมาล้มโต๊ะแบบนี้และท่านปรเมศพูดต่อบอกว่าเพราะคนจ่ายเงินไม่ได้จ่ายใช้เพื่อจูงใจให้แก่เจ้าพนักงาน ท่านปรเมศครับแต่ว่าคุณสกุลธร จ่ายให้กับคนสองคนนั้นศาลพิพากษาแล้วว่าเพื่อไปจูงใจนำไปให้รองผู้อำนวยการทรัพย์สินคนละกรณีกับคำพิพากษาศาลฎีกานี่ของท่านเลย ท่านปรเมศทำไมท่านเอามารวมผสมได้อย่างนี้ คนจ่ายเงินไม่ได้จ่ายใช้เพื่อจูงใจให้แก่เจ้าพนักงานกระทำการไม่กระทำการ แต่จ่ายเงินเพราะเจ้าพนักงานหลอกลวง แต่คุณสกุลธรจ่ายเงินให้กับนายสองคนที่ติดคุกไปโดยศาลพิพากษาแล้วเพื่อเป็นค่าดำเนินการและนำไปให้ผู้รองผู้อำนวยการทรัพย์สินท่านผู้ชมครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยประเด็นผมคิดว่า ท่านพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคเนี่ย ท่านเป็นคนที่พูดจามีหลักมีเกณฑ์ หลักกฎหมายท่านแม่นมากกว่าท่านอัยการปรเมศเยอะ นะฮะเมื่อเปรียบเทียบกันคนสองคนนี้แล้วเนี่ยท่านปรเมศเหมือนเด็กน้อยเพิ่งเรียนกฎหมายแต่ประเด็นผมไม่ใช่เรื่องนี้ผมมีอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมาก และผมอยากจะฝากไปถึงท่านอรรถพลใจสว่างหน่อย อดีตเป็นอัยการสูงสุดแล้วเป็นประธานกอ. ประธานคณะกรรมการอัยการท่านอรรถพลใจสว่างเนี่ยลูกน้องคนสนิทที่รับใช้ท่านมาตลอดเผอิญชื่อปรเมศวร์อินทรชุมนุม คุณปรเมศเนี่ยอยู่กับท่านอรรถพลมานานแล้วขอทานโทษท่านผู้ชมท่านอรรถพลใหญ่สว่างเคยเป็นหน้าห้องท่านอรรถพล แล้วล่าสุดที่เพิ่งได้เลื่อนตำแหน่งมาเป็นผู้ตรวจการเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเป็นคนสนิทท่านอรรถพล ท่านผู้ชมตามผมมา ท่านพีระพันธ์ท่านเป็นอดีตผู้พิพากษา ท่านไม่ได้เป็นผู้พิพากษาแล้วเหมือนกับท่านชูชาติศรีแสงอดีตหัวหน้าองค์คณะศาลฎีกาท่านออกความเห็นเรื่องการเมืองเต็มที่เรื่องกฎหมาย แต่ท่านเกษียณอายุแล้วท่านไม่ได้เป็นแต่ท่านปรเมศวร์อินทรชุมนุม ท่านยังเป็นอัยการอยู่ ท่านมาซีซัวออก Facebook ออกความเห็นทางกฎหมายในเรื่องที่ยังไม่ถึงที่สิ้นสุด หรือยังไงก็ตามในฐานะท่านเป็นอัยการจากตำรวจจะต้องส่งมาอัยการอีกทีนึง ท่านมาพูดอย่างนี้ท่านแทรกแซงคดีหรือเปล่า สมควรไหม ผมขอให้ท่านเลิกโพสต์ลง Facebook ท่านได้เสียทีจากนี้ไปท่านอรรถพลท่านช่วยแจ้งให้ลูกน้องสุดที่รักของท่าน ให้ปรเมศหยุดดีกว่าเพราะว่าคุณปรเมศยังรับราชการเป็นอัยการอยู่ กำลังชี้นำคดีหรือยังไง ท่านมีสิทธิ์ที่จะพูดตามสิทธิของท่านได้แต่ท่านมีกรอบที่ล้อมท่านเอาไว้คือเพราะท่านยังคงเป็นอัยการอยู่ แล้วท่านไม่เพิ่งทำท่านทำมาหลายครั้งแล้ว ท่านเงียบหายไปพักหนึ่งเพราะท่านโดนสังคมกระหน่ำท่านในเรื่องคดีบอสวรยุทธ์อยู่วิทยานี่ท่านเฮาเลียนอีกแล้วท่านหยุดได้แล้ว Facebook ท่านอย่ามาพูดหรือออกความเห็นเพราะว่าท่านผมเกรงว่าถ้าท่านยังขืนทำต่อไปในเรื่องนี้คนเขาจะเข้าใจท่านผิดนะฮะมิหนำซ้ำท่านยังไปออกรายการเจาะลึกทั่วไทยของ นายดนัย พูดในทำนองเดียวกันหมด ท่านลืมตัวไปเลยท่านคือใคร ท่านคืออัยการที่ยังรับราชการอยู่และท่านเป็นถึงผู้ตรวจการ ท่านหยุดออกความเห็นได้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า shut up ภาษาไทยก็เรียกว่าหุบปากท่านต้องรู้สถานภาพของท่านเองท่านหยุดได้เลย ท่านหยุดท่านกำลังชี้นำคดีใช่ไหม ทั้งที่ข้อหาเนื้อหาของคำพิพากษาศาลฎีกา อันนั้นกับข้อเท็จจริงในที่เกิดขึ้นกับนายสกุลธรคนละเรื่องกัน และท่านก็รู้ว่า อะไรที่ท่านพูดนี่ก็ไม่ได้แปลว่า ศาลจะต้องคิดตามที่ท่านพูดคำถามคือแล้วท่านพูดทำไม ท่านพูดโดยที่ท่านยังสวมหมวกเป็นอัยการอยู่พูดทำไมท่านยังไม่เกษียณอายุรอท่านเกษียณแล้วท่านลาออกจากอัยการแล้ว ท่านจบชีวิตอัยการท่านจะโพสต์ Facebook ท่านวันละ3เวลา5เวลา10เวลาเชิญท่านตามทางทำตามสบายนี่คือประเด็นที่ผมต้องการให้ท่านผู้ชมเห็นด้วยกับผมไหม ผมไม่อยากจะพูดว่า ที่ผมต้องพูดอย่างนี้ผมเกรงว่า จะมีประชาชนส่วนหนึ่งเข้าใจผิดว่าท่านปรเมศรับงาน ตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจมา ผมเชื่อว่าท่านไม่ได้รับหรอก เพียงแต่ท่านพูดและท่านไม่คิดท่านลืมตัวท่านอยากดัง ว่าแต่ว่าคดีที่ท่านเมารถเมาแล้วขับรถชนคนที่คดียังอยู่ที่อัยการนนทบุรีนี่ตั้งนมตั้งนานแล้วมันไปถึงไหนแล้วครับท่านปรเมศ